สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปก็เป็นหญ้าเนเปียกับต้นกล้วยนะผู้ชมครับ
สังเกตดูเห็นไหม
อ๋อ
จะหอมไหม
ครับผม
หอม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 
อ๋อให้ดมก่อน
ให้ดมก่อนสูดกลิ่น
อ๋อ
เทปุ๊บจะแย่งกันไปเลย
ครับผม ให้วัวพิสูจน์กลิ่นนะผู้ชมครับ
กลิ่นครับ วิ่งกันมาเลยครับเนี่ย
ครับผม
ดู
ผู้ชมครับตัวนี้คือ 20,000 บาทนะผู้ชมครับนี่ ตัวนี้เลยนะครับ อ้วนนะพี่เนาะ อ้วนอยู่เนื้อเลย
อ้วนกำลังขุนได้เลยอ่ะ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ สูงประมาณ145เซนติเมตร
ใช่
นะครับราคา 20,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
นี่คืออยากขายเลย
อยากขายเป็นต้นทุน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่บ้านหนองเสือนะครับ
ตำบล
ตำบลศรีสุข
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบนะครับ
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมนายสราวุธเกิดเหมาะนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
ครับผม
พี่เคยเลี้ยงวัวมาก่อนไหมครับ
เคยเลี้ยงตอนเด็กๆก็โตมากับวัวครับ
อ๋อ
เรียนจบก็จากวัวเนี่ยที่พ่อแก
รุ่นสู่รุ่นเลย
ส่งเสียเราเรียนนะรุ่นสู่รุ่นเลย ก็เลยมีประสบการณ์เรื่องการ
เลี้ยง
ใช้หญ้าหรือการ
ครับผม ให้อาหาร
ใช้ต้นกล้วยหรือให้อาหารเนี่ยอะไรเงี้ยครับคร่าว
ครับผม คือ
ๆแต่สมัยก่อนนี่เลี้ยงพ่อแกเลี้ยงเยอะ30-40 ตัว
ครับผม
สมัยก่อนมันไม่ เขาเรียกอะไรนะ ทุ่งนาเขาไม่ได้ล้อมได้อะไรอย่างงี้เนาะทุกวันนี้มันที่ใครที่มันเนาะ
อ๋อ ครับผม
ยาก
คนเลี้ยงเยอะเนาะ
ใช่คนเลี้ยงเยอะ
เราไม่สามารถที่จะปล่อยวัวเราไปที่ใครได้เนาะ
ใช่ครับ
หัวอาหารจำเป็นไหมครับพี่ ในฐานะพี่เลี้ยงวัวมานี่คิดว่าหัวอาหารจำเป็นไหม
ถ้าจะขุนขายจำเป็นครับมันโตเร็ว
จำเป็น ครับผม
แต่ถ้าเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติไปเรื่อยๆเลี้ยงเอาลูกอะไรเงี้ยเราก็อย่างเงี้ยให้มันธรรมชาติมันจะไม่อ้วนมาก
เลี้ยงเอาลูก ครับผม
วัวถ้าอ้วนมากก็คลอดยากอีกก็ ไม่ดีครับบางทีผสมก็ไม่ติดด้วย
ครับผม โอ้ใช่เลยตัวนี้นะ
ผสมพันธุ์ก็ไม่ติด
ใช่ครับฉะนั้นใช้ธรรมชาติเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติดีที่สุดเนาะ
ดีที่สุด
ถามว่าหัวอาหารจำเป็นไหมก็คือมองว่าจำเป็นนะผู้ชมครับ
จำเป็นสำหรับการขุน
แต่ว่าไม่เหมาะกับการเลี้ยงสายเลี้ยงแบบลักษณะนี้
ใช่
คือถ้าท่านเลี้ยงขุนเนี่ยหัวอาหารเนี่ยโอเคเลย นะครับแต่ถ้าท่านเลี้ยงลักษณะนี้ก็คือเลี้ยงเอาลูกนี่
ใช่ครับ เลี้ยงเอาลูก
ก็ควรที่จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติดีกว่า
ครับผมไม่ต้องลงทุน
ไขมันมันจะน้อย
ครับผม
ใช่ครับ โปรตีนแบบธรรมชาติเนเปียก็โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์นะที่รู้ไม่แน่ใจนะประมาณ 17% หรือเปล่า
ครับผม
โปรตีน แต่พวก กล้วยพวกอะไรมันทำให้อิ่มเฉยๆไม่แน่นท้อง
ทำให้แน่นท้อง ก็คือไม่ค่อยได้มีโปรตีนหรอกแต่มันเป็นกากเนาะ
กากใช่ครับทำให้เพิ่มให้ปริมาณท้องเขาให้อิ่มเพราะสำหรับวัวที่มีหลายตัวนะ
ครับผม
วัวนี่มันเป็นสัตว์สองกระเพาะเนาะ
ครับผม
มันต้องกินให้ ให้อยู่ท้องมันอ่ะ
ให้อยู่ท้อง
ไม่งั้นใช่
สัตว์สองกระเพาะ
สองกระเพาะอ่ะไม่งั้นมันสัตว์เคี้ยวเอื้องไง
ทำไมถึง ครับผม
ไม่งั้นมันก็เคี้ยวกินเคี้ยวกินถ้ามันหิวมากมัน ฟางสังเกตไหมเวลาฟางเราไว้อ่ะมันกินจนหมดเลยนะ
ครับผม
หมดกระบะเลยอ่ะ ฉะนั้นเราเรียกอะไรไม่ให้วัวผอมมันต้องให้มันกิน เหมือนคนเราถ้าได้กินอิ่มมันก็จะไม่กินอะไรแล้วมันก็จะนอนละ นอนเคี้ยวเอื้องของมัน
อ๋อ
ใช่
ผมเพิ่งเข้าใจนะ ว่าสาเหตุที่วัวนอนเคี้ยวเอื้องนี่ก็คืออิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้วแต่เขานอนก็มีเคี้ยวเหมือนเคี้ยวหญ้าแห้งมาม่าแล้วก็
อ๋อ ครับผม
เคี้ยวอะไรเขาคายออกมานะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมไม่เข้าใจมาก่อนนะว่าเอ๊ะทำไมวัวต้องนอนเคี้ยวเอื้อง
จากกระเพาะ
อ๋อผมเพิ่งเข้าใจวันนี้เนาะว่าการที่วัวนอนเคี้ยวเอื้องก็คือมันกินอิ่มแล้ว
อืม กินอิ่มแล้ว
มันนอนพักผ่อน
นอนพักผ่อน
นอนเคี้ยวหมากฝรั่งเล่นเนาะ
เหมือนเราเคี้ยวหมากฝรั่งอะไรของมัน
อ๋อ อันนี้ประสบการณ์ที่เลี้ยงวัวกับพ่อเลย
ประสบการณ์นะ ประสบการณ์จากที่เลี้ยงมาเกือบสมัยเด็กๆก็พ่อ
ครับผม
แต่ถ้าใครที่รู้กว่านี้ก็
แนะนำได้
แนะนำได้ อันนี้ความรู้ที่เราเห็นมานะ
อ๋อ ที่เราเห็นเนาะ ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ รองพื้นด้วยฟาง
ได้ครับ
โอ้ ไม่ค่อยได้เจอนะผู้ชมครับรองพื้นด้วยฟาง
เพราะว่า
คือเอาฟาง
เวลาเราบดปุ๊บมันจะร่วงไปกับพื้น เราต้องเอาฟางเนี่ยมันกินเสร็จแล้วมันก็ตามด้วยฟาง
อ๋อก็คือเราบดมาละเอียดเกินไป
มันจะ ใช่ครับ
มันอาจจะตกลงไปที่ข้างล่างเนาะ
ใช่ครับอย่างน้อยมันโอ้มันกินจนเกลี้ยงเลยกินฮอดฟางใช่ครับ
บัวพวกนี้เหรอครับ อืม
มันหอม
ครับผม
เพราะว่าเขาจะหอมหญ้าเนเปียปั่นเนี่ยมันจะมีความหอมของเขาอยู่แล้ว
ครับผม ก็คือมันมีความหอมของหญ้าเนเปียที่ตกลงไปที่ฟาง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน
ถูกต้องเลย
ที่วัวกินฟางดีเนาะ
วัวกินฟางดีไม่ต้องไปโรยกากน้ำตาลเลย โรยตัวปั่นกันเนี่ย
อ๋อ ครับผม
นี่เห็นไหมเนี่ย ให้ดูดิมันกินจนฮอดงี้เลยนะ
อ๋อ
เช้ามานี่เหลือแต่แค่นี้
คือกินถึงพื้นข้างล่างเลย
กินถึงพื้นข้างล่างเลยไม่ต้องทำความสะอาดรางเลย หอมเหมือนอ้อยเลยแหละถ้าเรา ลองดมดู
ครับผม
มันจะหอมเหมือนอ้อยเลย
กลิ่นหอมมันอ้อยเลย
ใช่
แล้วฟางข้างล่างก็หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลยฟางเก่าฟางใหม่ถ้าได้เนเปียปั่นเนี่ยนะ
ครับ อืม
เดี๋ยวพี่โรย
คือไม่ต้องใส่ กากน้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรเลย
ไม่ต้องใส่เลย
อันนี้แก้ปัญหาวัวกินฟางได้เลย
ได้เลยครับ
ครับผม
แต่ต้องเป็นฟางแห้งนะ
ทำไมเหรอครับ
เพราะฟางเขาไม่ชอบฟางเปียกๆเขาจะเลือกนิดหนึ่งเขาจะกัดทิ้งกัดทิ้ง
อ๋อ ครับผม อันนี้เป็นวัว ไทยบ้านเนาะ
บ้าน
ผสมชาเล่บ้างเนาะผมว่านะ
อันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นชาเล่
ครับผม
ชาเล่ผสม
อันตัวไหนกินหญ้าง่ายที่สุดครับ
กินหญ้าเหรอกินหญ้าวัวบ้านเนี่ยกินดีมากเลย
ครับผม กินดีมากเลย
ใช่ครับ
แล้วชาเล่ล่ะครับ
ชาเล่มันก็กินนะแต่มันค่อนข้างเลือก
อื
มันเป็นวัว
ม
เหมือนเขาเลือกนิดนึงอ่ะ
เลือกระดับหนึ่งแหละเนาะผมว่าเนาะแต่ถ้าวัวไทยบ้านนี่กินไม่เลือกเลย
โอ้ไทยบ้านกินไม่เลือกเกลี้ยง
กินดีกินดีด้วย
กินดีด้วยหิวตลอด
โอ้หิวตลอด
ท้องตึงที่ไหนก็หิว
ครับผมโอ้เยี่ยม
ไอ้พวกนี้ท้องตึงนี่อยู่
ตัวไหนครับ
พวกไอ้
วัวไทยบ้านน่ะ
วัวพันธุ์นะ
ครับผม
แต่วัวไทยบ้านเนี่ย กินตลอด
อ๋อ
กินเหมือน
มันไม่เคยได้กิน
ไม่เคยได้กินอ่ะ
ครับผม คือถ้าวัวสายพันธุ์อื่นนี่ถ้าท้องตึงนี่หยุดเลย
ท้องตึงนี่เคี้ยวเอื้องแล้วนอนเคี้ยวเอื้องแล้ว
ครับผมแต่ถ้าเป็นวัวไทยบ้านนี่ ถึงจะ
โอ้
อิ่มแค่ไหนก็ยังกินได้
กินได้อ่ะกินจน
อ๋อ
เทเป็น10ก็หมดเป็น10อ่ะ
ครับผม
<laughs> กินจนหมดอ่ะ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ อันนี้คือตัวที่จะขายเนาะ
นี่ตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
แองกัส
กี่ปีกี่เดือนครับตัวนี้
แองกัสตอนนี้เข้า อยู่กับพ่อปีหนึ่งเนาะแล้วมาอยู่กับพี่นี่ก็อีกปีหนึ่งก็
ครับผม เป็น 2 ปี
2 ปี
วัวตัวสาว
วัวสาวด้วย
ยังไม่เคยผสม
ยังไม่เคยผสมเลย
สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตรงนี้น่าจะประมาณ145 เซนป่ะ
145 เซนติเมตร
เนาะพอเรามันร้อยพี่มัน165อันนี้ก็ประมาณ145 เซน
ยังไม่เคยผสม
ยังไม่เคยผสม
วัวสาวเนาะ
ใช่ครับ
ราคา 20,000
ตั้ง 20,000 บวกลบ
อ๋อ
2,000
ก็ตีไป 18,000 แล้วกันเนาะแต่ห้ามต่ออีกเนาะ
เออ ใช่
อ๋อโอเคนะผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปถ่ายด้านข้างให้ดูแล้วกันพี่ให้อาหารเลยครับถ้างั้น
ใช่ เดี๋ยวพี่อ้อนให้ก่อนเพราะว่าเขาจะกินจนเช้านี่เกลี้ยงเลย
คือใส่ก้อนหนึ่งนี่ใส่จนหมดเลย
ก้อนหนึ่งใช่ครับ
ใส่ปูด้านล่างนะ
ปูด้านล่างเป็นพื้นรองพื้น
อ๋อ
เช้ามาเนี่ยเขาจะอิ่มเลยแหละท้อง
ครับผม
ป่อง
วันหนึ่งลงทุนฟาง1 ก้อน
ใช่ครับ
ก็ประมาณ15 บาทเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถ้ายุค ยังไม่แพงนะ
ครับผม
15 บาท
ก้อนละ15 บาท
ใช่
ต่อไปก็เป็น หญ้าเนเปียกับต้นกล้วยนะผู้ชมครับ
เปีย สังเกตดูเห็นไหม
อ๋อ
มันจะหอมไหม
ครับผม
หอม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 
อ๋อให้ดมก่อน
ให้ดมก่อนสูดกลิ่น
อ๋อ
เทปุ๊บจะแย่งกันไปเลย
ครับผม ให้วัวพิสูจน์กลิ่นนะผู้ชมครับอ๋อ
กลิ่นครับ วิ่งกันมาเลยครับเนี่ย
ครับผม
ดู เทกัน ต้องเกลี่ยก่อนไม่ชนกัน หอมหอม เฮ้ยมันได้ไอ้นี่เลยล่ะ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับอ๋อ
หอม
ก่อนที่จะให้กินเนี่ยต้องให้พิสูจน์กลิ่นก่อน
ใช่มันเราจิบไวน์ก่อนกินข้าว
โอ้
จะกินดีมาก
ครับผม
แย่งกันนี่
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
หอม
ไม่ค่อยได้เจอนะผู้ชมครับอ๋อ เหมือนเดิมนะผู้ชมครับให้พิสูจน์กลิ่นก่อนนะครับให้ดมก่อนเนาะ
อ่ะ โอ้ได้นี่แล้วเขาได้แล้ว
อ๋อ ครับผมอ๋อโอเคครับให้พิสูจน์กลิ่นก่อนอ๋อ
เรื่องอะไร เรื่อง
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
หอมหอม
ผมว่าเป็นการกระตุ้นวัวได้เหมือนกันเนาะ
ใช่
กระตุ้นให้มันอยากกินเนาะ
อยากเห็น
อ๋อ
วัวมันทั้งเห็นทั้งหอมอ่ะ
ครับผม
นะเห็นทั้งหอมแล้วหนี
อ๋อคือบางคนเนี่ยเทให้กินเลย
เทเลยพวกก็แย่งกัน
ครับผม
คุณกัน
ครับผม แต่ของพี่นี่ให้พิสูจน์กลิ่นก่อน
สีกินก่อนมัน
ให้ดมก่อน
ดมแล้ว
ให้เห็นก่อน
ก็ล่อแล้วก็จับล่อไปทีละไม่งั้นมันชนกัน
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ความหิวเขานะ
เทคนิคนะผู้ชมครับเทคนิคเลยนะเนี่ย
ไอ้อย่าใกล้แล้วถีบ <laughs> ตัวเล็ก
ไม่สงวนที่ใครจะทำตามเนาะ
อือฮึ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับผมชอบมากเลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยได้คิดกันเนาะ
ใช่ แล้วแต่สูตรเกษตรกรก็แล้วแต่
ครับผม
ให้ไปให้มาเราจะคิดเองอ่ะ
เราจะรู้เองเนาะ
เราจะรู้เองใช่ครับอะแดปไปเรื่อย
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับ
ๆหอม แย่งกันเลยล่ะเดี๋ยวคือเหลือพวกนี้ฟางเนี่ยไม่เหลือกินจน
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย ท้องก็จะตึง
ผมว่าเลี้ยงวัวง่ายเหมือนกันเนาะไม่ยากเท่าไหร่นะผมว่าเนาะ
มันง่ายถามว่าง่ายก็ง่ายแต่มันลำบากตรงไอ้ตรงไปเขาเรียกอะไรนะ ไปให้น้ำไปอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
แต่นี่คือพ่อตาแกดีแก ดูแลรับผิดชอบวัวพี่ก็รับผิดชอบหมูแต่ก็ช่วยแก
ช่วยดู
ช่วยดูแบ่งเบากัน
ครับผม
ครับ เอ้า ลง
เหมือนเดิมนะผู้ชมเหมือนเดิม พิสูจน์กลิ่นก่อนนะผู้ชมครับ
หอมอร่อย
หอมอร่อยเลยเนาะคนนี้กลืนน้ำลาย
เฮ้ยเที่ยงตับอะไรเขียวๆเลย กินหมด
ครับผม เวลาที่เราเอาอาหารมาให้วัวกินนี่รู้สึก เหนื่อยไหมพี่
มันหายเหนื่อยตอนให้อาหาร แต่ตอนไปหามันเหนื่อยนะ
อ๋อ เหนื่อยใช่ไหม
แต่พอเห็นมันกินแล้วมันดูเออมันแซ่บอ่ะมันอร่อยเหมือนเรากินนะ
อ๋อ เห็นมันกินได้ก็มีความสุข
เออเห็นมันกินเงี้ยมันดูแล้วมันเออน่ารักดี
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับถ้าเรามองบวกคิดบวกเนาะ
เออ
ผมว่าเลี้ยงได้มีความสุขเนาะ
แต่ตอนมันดื้อมันก็ดื้อพวกนี้ดื้อไล่กัน
ครับผม
แต่เวลามันอย่างเงี้ยมันก็ ตามสัญชาตญาณเลยเห็นมันแย่งกันกิน
ครับผม
แย่งกันต้องแย่งเออเอา
ผู้ชมครับตัวนี้คือ 20,000 บาทนะผู้ชมครับนี่ ตัวนี้เลยนะครับ อ้วนนะพี่เนาะ
อืม
อ้วนอยู่เนื้อเลย
อ้วนกำลังขุนได้เลยอ่ะ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับสูงประมาณ145เซนติเมตร
ใช่
นะครับราคา 20,000 บาทต่อรองได้เนาะ
ครับ
นี่คืออยากขายเลย
อยากขายเป็นต้นทุน
เลี้ยงวัวนี่สำคัญต้องทำอะไรเป็นอันดับหนึ่งพี่
เลี้ยงวัวเหรอครับเลี้ยงวัวก็ต้อง เรื่อง อาหารนะเนาะอาหารกับน้ำ
ครับผม
อาหารกับน้ำนี่แหละต้องสำคัญที่สุด ยิ่งช่วงหน้าแล้งนี่ เราต้องมีคือชาวบ้านบางคนเนี่ยเขามีจำนวนเยอะเนี่ยเขาต้องขนน้ำไปเลยนะ
อ๋อ
ขนน้ำไปให้วัวเลยนะซึ่งลำบากเลยนะ
ลำบากเลยนะ <laughs> ครับผม
ฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ยสำคัญที่สุด เนาะ
ถ้าได้แหล่งน้ำเราคอยปลูกหญ้าตาม
ใช่ครับปลูกหญ้าตาม
ครับผมของพี่นี่ปลูกหญ้าเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยตั้งแต่แรกเลยปูพื้นไม่ค่อยเจอปัญหาครับ
ไม่ค่อยได้เจอปัญหา อ๋อ
คือเนเปียเนี่ยมันโตเร็วมันตัดปั๊บประมาณ45วันก็โตแล้ว
ครับผม
เราจะตัดสับเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
อ๋อ
เป็นล็อก
แล้วเคยได้ปลูกหญ้าอะไรอย่างอื่นเพิ่มไหมครับ หรือว่าเนเปียดีที่สุดแล้ว
อย่างอื่นยังไม่เคยลองเลยครับเพราะว่าเพิ่งมา
เพิ่งมาเลี้ยงเนาะ
เพิ่งมาเลี้ยงใช่ครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้ฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
หนึ่งนะครับต้องมีใจรักสัตว์ด้วยเนาะ
ครับผม
สองก็คือ ทุกวันนี้พื้นที่เกษตรกรเขามีที่ทำกินกันของเขาเนาะ
ครับผม
เราก็ต้องมีที่ส่วนหนึ่งที่จะต้องทำแปลง
ครับผม
เขาเรียกแปลงหญ้าให้สำรองให้วัวเนาะ
ครับผม
นั่นแหละแล้วก็โรงเรือนที่ว่า ถ้าอยู่จากนอกบ้านก็ยิ่งดี
ครับผม
เนาะมันจะไม่มีกลิ่นเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเงี้ยครับผม
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ